Vision Ventures ผู้นำอุตสาหกรรมแว่นตาไทย มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนี้มากกว่า เจ็ดสิบ ปี จัดงานแถลงข่าว เปิดแผนธุรกิจปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งเป้าก้าวเป็นผู้นำธุรกิจแว่นตาครบวงจร ทั้งค้าปลีกและค้าส่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความมุ่งมั่นในการส่งมอบคุณค่าที่มากกว่าผลิตภัณฑ์และบริการ
Prestige ของเรานะครับก็เป็นร้านเนี่ยที่เราเน้นใน สาม ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยก็คือกระบวนการนะครับการวัดสายตานะครับที่เป็นการวัดสายตาอย่างเรียกว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งดูเรื่องทั้งสุขภาพตานะครับ รวมถึงดูว่า สายตาเนี่ยเรามีปัญหาในส่วนไหนบ้างนะครับ อันไหนที่สามารถจะ แก้ได้ด้วยการตัดแว่นนะครับ หรืออันไหนเนี่ยที่อาจจะต้องไปหาคุณหมอต่อนะครับ ในส่วนที่ สอง ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรียกว่า world class service นะครับ ก็เป็นการ บริการลูกค้า ที่เราเชื่อว่าเป็นบริการลูกค้าที่ที่ดีที่สุดนะครับ ในการเลือก แว่นนะครับ หรือว่าการวัดสายตานะครับ แล้วก็ในส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นร้านที่มีกรอบแว่นตาที่ครบนะครับ ทั้งในส่วนที่เป็นแฟชั่น หรือว่าฟังก์ชันนะครับ มีแบรนด์ที่ลูกค้าอยากจะ ค้นหาได้นะครับ ในราคาที่เราก็เชื่อมั่นว่าเป็นราคาที่ยุติธรรมนะครับ คือตัวที่ผ่านๆมาเนี่ยเราได้มีการปรับ รูปแบบการรูปแบบค้าร้านค้าของเรานะครับค้าปลีกของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีรูปแบบร้านแว่นนะครับในประมาณ ห้า แบบนะครับ ก็คือตัวหอแว่น ที่จะพรีเมียมขึ้นนะครับ หอแว่นที่จะเข้าถึงง่ายขึ้น ตัว Better Vision Prestige นะครับ อันนี้อยู่ในเครือหอแว่น จากนั้นเนี่ยมี ร้านค้าอีก สอง แบบนะครับ ก็คือตัวคลาสสิกที่เป็น Omni Channel นะครับ แล้วก็ตัวมองเล่ที่เป็นร้านค้าที่เราเรียกร้านค้าร้านแว่นชุมชนนะครับ ที่สามารถอยู่ใกล้ลูกค้านะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทำให้ในส่วนอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการขยายค่อนข้างมากนะครับ เพื่อสามารถที่จะ ไปตอบความต้องการของลูกค้าเนี่ยในส่วนต่างๆได้ได้ครับตรงที่เราเลือกที่เอราวัณตรงนี้เลยนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองว่าใน เป็นเรียกว่าเป็น shopping mall นะครับที่มีความพรีเมียมนะครับที่ตรงกับโจทย์ของกลุ่มลูกค้าที่เรามีนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเลยเป็นที่มาที่เรามองว่าเราอยากตั้งร้านเนี่ยในในที่เอราวัณช้อปปิ้งมอลล์ตรงนี้ อย่างอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยวันนี้เราได้มีการ คุยกับลูกค้าเยอะมากในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับแล้วเลยเป็นที่มาที่เราได้มีการปรับ ตัวรูปแบบนะครับ การบริการรูปแบบร้านแว่นรวมถึงสินค้านะครับ ให้มีการเหมาะกับกลุ่มลูกค้า เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเชื่อมั่นนะครับว่าด้วย สินค้าหรือรูปแบบที่เรามีเนี่ยเราจะสามารถ ตอบโจทย์นะครับ สร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับ ลูกค้าเราทุกคน